สวัสดีครับ มาพบกันในแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 7 นะครับสำหรับเมื่อคืนในบรรดา 3 รัฐนะครับ เมื่อคืน 3 รัฐ ก็เสียดายที่อังกฤษไม่มาตามนัดนะครับ เมื่อคืนนี้ อังกฤษไม่มาเหมือนเขาอันเดียวเลยไม่มาทะโลโททีมนะครับตรงนั้นเจาะไปนะครับ ก็รุ้นกันต่อไปเบาๆแล้วกันครับสำหรับคนชอบเล่นอังกฤษค่ำคืนนี้อังกฤษเปิดที่ลบครับ 21465 ครับ 21465 ตอนนี้อังกฤษขึ้นบวกครับ ผมเลยจับที่บวกนะครับ แต่ถ้าเวลาที่ท่านเล่นเข้าลงลบก็เบาๆแล้วกันนะครับ เลขที่ผมวางถ้าถูกใจจัดนะครับ และถ้ามีโฆษณารบกวนดูให้ผมด้วยครับ 9 ครับ 9 อะไรดี 4970 ครับ รู้สึกว่า 3 รัฐนี้จะมี 4994 หมดเลยนะครับ 4994 6990 8910 มัดศูนย์เข้าไปครับ 049 069 089 070 077 090099 แล้วก็ 010011 นะครับ ก็ได้แนวนี้นะครับสำหรับอังกฤษนะครับ แล้วมาลุ้นกันครับ ก็เดี๋ยวเจอที่เยอรมันนะครับผม สวัสดีครับ